ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ash Echo นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับว่าเกมนี้เป็นแนวอะไรนะครับผม เป็นเกมแนว เอส อาร์ พี จี นะครับ ฟอร์มยักษ์แห่งปี เล่นได้แบบ cross platform นะครับ ทั้งบนมือถือและ พี ซี รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มีภาษาไทยนะ อ่า เดี๋ยวมีกดให้ดูนะครับ นี่อังกฤษกับภาษาไทยบอกเลยโอ้โห ภาษาไทยนี่อ่านสบายๆนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ตัวละครเยอะมาก เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำพาไปดู tier ตัวละครแล้วก็การจัดทีม และตัวละครที่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยนี่มีคนบ่นให้หมีฟังเยอะมากนะบอกว่าเกมเล่นยากมากครับพี่หมีโอ้โหผมไปเล่นแค่ด่านสองด่านตายแล้ว ถ้าหมีบอกจริงนะเกมนี้เล่นไม่ยากครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องแบบเข้าใจ mechanic ของเกมนิดนึงอ่าหนึ่งสองต่อไปก็คือตัวละครที่ต้องจำเป็นต้องหา ถ้าเกิดเรามีตัวละคร tier ที ศูนย์ขึ้นมาเกมจะง่ายเลยเว้ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวละคร ที ศูนย์อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำในส่วนตัวตัวละครก่อนเลยแล้วกันเนาะ อ่าและส่วนตอนนี้จะเอ่อตู้แรกจะเป็นตู้เติมเงินนะครับ อาจจะยังไม่สามารถในตอน closed beta ได้แต่ open นี่มาจัดได้นะครับ สามารถเลือกตัวได้เลย เพราะฉะนั้นตอน closed beta เพื่อนๆให้มาเปิดตู้สองครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้น tier ดู ตอนนี้มีหา tier มาทั้งหมดแล้วมีอยู่แค่สาม tier tier ซ้ายอ่ะอันนี้คือหมีทำเอง tier กลางคือ tier ของเซฟนอก tier ขวาคือของอีกเว็บหนึ่งเขาจัด เอาหมีสรุปที่หมีที่หมีเล่นเลยนะหมีให้ถ้าณ patch ตอนนี้ยังไม่ open beta ตัวไหนควรเป็น tier เอส เอส ใช่ไหมเอ้ยเอาเป็นเรียกว่าตัว ที ศูนย์ละกัน อ่าที่หมีใช้เองนะครับ ตอนนี้เลยนะ ตัว ที ศูนย์ นะอ่ะ อ่ะเรามาเริ่มในส่วนตัวแรกที่หมีเปิดได้ก็คือน้องฟีด้านะครับน้องเป็นตัวละครที่ฮิวแล้วก็มีแจก buff คือเอาจริงๆนะ แค่มีน้องตัวเดียวเกมง่ายขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ จริงนะ พอเวลาน้องลงมาเนี่ย น้องใช้ skill heal ปาร์ตี้แทบเป็นอมตะเลยครับ แถมมี buff ที่ค่อนข้างโกงมาก ก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบว่ากะจะรีหา Open Beta มีแนะนำเลยครับ หาฟรีด้าให้ได้ แล้วเพื่อนๆลองดูที่ tier ได้เลยว่ามติเป็นเอกฉันท์เลยครับ ทุก tier ฟรีด้าคือ tier T ศูนย์แน่นอนแบบไม่ต้องสงสัย คืออันนี้คือที่มีไปไปลองเล่นแล้วมันโกงจริง อ่าต่อไปเป็นตัวตัวที่สองที่หมีทดลองเอง อันนี้ตัวตัวนี้หมีมีนะครับ ก็คือไคลอสนะครับ ไคลอสจะเอ่อมันมันจะเรียกว่าดาบหรือปืนน่าจะดาบนะ เป็นตัวละครที่น่าจะตีเป้าเดียวแรงที่สุดในเกมแล้ว เป็นตัวเอาไว้พังเบรกบอสครับ คือเกมนี้เวลาบอสมันเออมาเนี่ยมันจะมีเกราะหนามาก มีส่งไคลอสเปี้ยงเดียว skill เดียวเกราะแตกเลยครับบอสล้มเลยนะ แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยมันเน้นเป้าเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเอามี monster มีอยู่ข้างๆตัวละครที่เพื่อนๆใช้เนี่ยมันจะแชร์ damage ซึ่งอาจจะเบาลง แต่นั่นแหละแต่นั่นแหละครับไคลอสก็คือเป็นตัวตีบอสที่ดีที่สุดในเกมแน่นอนนะครับนะตอนนี้ก็เอ่อ ถ้ามีจัดหมีก็ให้ T ศูนย์แต่ว่าสำนักอื่นอาจจะไม่ใช่ คือเราไปดู tier ของเซฟนอกมากก็ไม่ได้เพราะว่าเซฟนอกเขาตัวเขาไปไกลมากครับไคลอสมันอาจจะแบบว่าตกมาอยู่ใน T หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเออ อ่ะต่อไปนะครับผมตัวละครที่มีแนะนำเลยก็คือเอ่อโรลี่นะ เราสามารถเปิดจากตู้ของน้องได้เลย แล้วก็ตอนนี้มี rate เพิ่มครับเอ่อตัวน้องเนี่ยจะกดใน skill เนี่ยจะเป็นสลับกันมีโหมดป้องกันโหมดโจมตี คือเราสามารถลุกรับได้เลย เวลาโจมตีมันก็จะเป็นออร่าลดเลือดเรื่อยๆครับ เวลากดป้องกันก็จะเป็นในส่วนการให้ปาร์ตี้ตายยาก เป็นตัวละครที่เก่งมาก แต่ว่าถ้าเป็นเซฟนอกตอนนี้จะตกมาอยู่ T หนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นตอนนี้เป็น T ศูนย์แบบไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะนั้นควรหาเขาควรหาน้องนะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้เออมีเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะสามารถเปิดตู้ไม่ยากเย็นมาก แต่มีก็ยังไม่ออกมีออกตัวอื่นนะ อ่ะเพื่อนๆลองดูใน tier เองแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือหมีแนะนำเลยนะ ตัวละครที่ธรรมดาทั่วไปที่แบบ มันควรจะเป็น T ศูนย์มากเลยตัวนี้แต่ว่า เออน้องดียันนะ แต่คือเขาจัดมาน้องไม่ได้อยู่ติด tier ติดอะไรแต่หมีใช้แม่งแบบหมีบอกเลยนะ มันเก่งพอๆตัว T ศูนย์คือน้องเนี่ยจะใช้เป็น skill ยิงหมู่ครับ ถ้าเกิดสมมติยิงแล้วตายนะ น้องจะเบิ้ลอีกทีหนึ่งเลยแล้วแรงมากของหมีนี่เบิ้ลทีหมื่นสองหมื่นอ่ะสองรอบนะ คือ หมีไม่รู้ว่า late game อาจจะไม่เก่งก็ได้แต่คือในช่วงตอนต้นเกมกลางเกมเนี่ยควรปั้นดียันเลยครับโคตรเก่ง เดี๋ยวหมีจะไปลอง test ให้ดูด้วยเนาะ เอาของหมีที่หมีใช้ตอนนี้เลยนะสำหรับคนที่เล่น closed beta เดี๋ยว open beta เดี๋ยวจะบอกทีอ่ะตัวละครต่อไปที่หมีเปิดได้ก็คือบีโกเนียนะครับเป็นตัวละครที่เออน้องออกแนวซาดิสนิดนึงนะเอาแส้ฟาด คือน้องตีไกลด้วยนะครับแล้วก็เป็นในส่วน skill มันจะยิงเป็น skill สีฟ้าทะลุแรงมากเปี้ยงเดียว ห้าพัน หมื่นหนึ่งที่มี test อยู่ตอนนี้นะครับ ตัวของน้องจัดอยู่ในตัวอยู่ ที หนึ่งนะไม่ถึง T ที ศูนย์ของเซฟนอกแต่ก็คือเป็นตัวละครถ้าเรามาพูดถึงตอน closed beta ควรเป็นตัว ที หนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกคือของเราตอนนี้ ตัวละครมันยังไม่เยอะไงเราก็ควรแบบจัดที่เรามีไปก่อนประมาณนี้นะครับอ่า อ่าอีกตัวหนึ่งนะที่หมีใช้อันนี้เซฟนอกก็ยังเป็นทีหนึ่งอยู่เลยซึ่งเก่งจริงๆนะ คือน้องฟาโลนะครับ หมีเรียกน้องแซมแล้วกันเอาง่ายๆคือเวลาใช้เนี่ยนางจะเป่าเป็นพายุครับแล้วมันจะ เอ อี กว้างมากแล้วมันจะดันมอนไม่ให้มอนเข้ามาหาเราคือเป็นตัวละครที่ควรมีควรปั้นจริงๆเพราะว่า มันสามารถดันมอนเนี่ยไม่ให้เข้าถึงตัวเราเลยครับทำให้เรายิงฟรีอย่างเช่นด่านยากๆด่านที่ผ่านยากอันนี้โอ้โหช่วยเราได้เยอะมากนะครับ อันนี้มีแนะนำที่มีใช้จริงห้าตัวละครพวกนี้ปั้นได้เลยเก่งโคตรอ่าแล้วก็เป็นในส่วนนางเอกนะครับหรือตัวละครหลักของเรานะครับบาเรียฮิล เอ่อก็เรียกว่าไงเดีย นางจะมี barrier ครับเอามาสร้างกันทำให้ศัตรูเนี่ยต้องไปตี barrier ก่อนถึงเสาแล้วก็มีในส่วน skill หมู่แต่ว่า skill หมู่นางไม่กว้างมากจะเป็นเส้นตรงก็พอแรงอยู่ ก็เอามาใช้ได้จุดเด่นของน้องจริงคือ barrier มากกว่าประมาณนี้นะครับอันนี้จบไปในส่วนห้าตัวละครที่มีแนะนำเลยนะว่าปั้นไปเถอะยังไงก็โคตรเก่ง อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดข้อมูลเกมแล้วก็รีวิวเกมให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหมีขอค่อยค่อยพาไปเล่นให้ดูนะว่าเออตัวละครที่หมีบอกมันเก่งจริงหรือเปล่าพี่หมีโม้เปล่า อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงข้อมูลเกมเบื้องต้นก่อนนะครับเกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น director นั่นเองเราเป็น director นะ แห่งองค์กร SEED นะครับ S E E D นะครับหมีก็ขออนุญาตอ่าน SEED เลยแล้วกันต้องรับมือกับเหตุการณ์ประตูมิติที่เรียกว่า Sky Rift นะครับมาพร้อมกับคริสตัลที่ออกมาจากประตูมิตินี้ด้วยซึ่งพวกเขาเรียกว่า X คริสตัลโอ้โหเรื่องราวชักแต่จริงแต่จริงนี่มีอ่านเนื้อเรื่องทุกบทนะเออเนื้อเรื่องมันทำมาค่อนข้างดีนะ นอกจากการต่อสู้ที่แบบรู้สึกว่าภาพสวย การต่อสู้ที่ต้องมีการวางแผนแล้วก็เป็นในส่วนเราก็สามารถมาอ่านเนื้อเรื่องเขาได้นะเนื้อเรื่องก็จะแบบเป็นอะไรที่ติดตามแต่ละบทไปนะครับ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นโลกของเราเกิดโรคประหลาดที่ผู้คนบางกลุ่มติดเชื้อนะครับแถมโอกาสหายก็น้อยมากๆแต่คนที่จะหายก็จะเป็น Echomancer อ๋อเรื่องมาชักไปกันใหญ่แล้วใช่ไหมที่มีพลังพิเศษและความสามารถแตกต่างกันออกไปซึ่งเราจะต้องออกตามหารวบรวมเหล่าพวกพวกนี้เพื่อที่จะยับยั้งเหตุการณ์เลวร้ายที่จะเกิดขึ้นก็คือพวกปาร์ตี้ในกลุ่มของพวกพระเอกนี่เองนะครับประมาณนี้ อ่าในส่วน Ash Echo นะครับมีตัวละครในเกมให้เลือกหลายหลากหลาย อันนี้คือหมีแนะนำไปแล้ว หก ตัวละครเพื่อนๆลองไปเล่นตามดูจะผ่านงานด่านง่ายมาก แต่คือจริงๆหมีจะบอกว่าเกมนี้เราสามารถเล่นได้ทุกตัว จริงๆอวยตัวไหนก็เล่นตัวนั้นไปก็ได้ครับ สามารถเล่นได้แต่ว่า หก ตัวที่หมีบอกคือมันช่วยทำให้เราผ่านเกมง่ายจริงๆถ้าเกิดแบบ เออบางคนอาจจะแบบไม่มีเวลาเล่นอยาก auto ผ่านง่ายๆ ฉันไม่อยากใช้สมองก็เอาแบบหมีเลยครับง่ายดี ติดตามหมีได้ครับหมีเป็น ผู้เล่นที่เล่นทุกเกม แล้วก็ทำเป็นไกด์สายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้ทุกเกมนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ ยินดี อ่าแต่ต่อไปตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับ คือเก่งกันคนละด้านนะครับ ตรงจุดนี้ทำให้ตัวละครแต่ละตัวถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการรับมือกับศัตรูแต่ละประเภทที่มีอยู่ภายในเกมนะครับ ในด้าน gameplay จึงมีการจัดทีมที่มีความท้าทายผู้เล่น โอ้โหหมีจะบอกนะด่านแรกๆง่ายอยู่ พอผ่านไปถึงด่านมาสองแปด สองเก้าตึงเลยนะ ต้องแบบเราต้องใช้หัวแล้วนะตอนนี้นะครับ รวมไปถึงเนื้อเรื่องของเกมที่เข้มข้นอย่างมากจริงนะ ถ้าเพื่อนๆอ่านเนื้อเรื่องจะรู้เลยโอ้โหมันวันสิ้นโลกเลยนะครับ ตัวเกมมีโหมดหาวัตถุดิบในการพัฒนาตัวละคร ระบบการสุ่มกาชานะครับ แล้วก็สุ่มการ์ดเสริมความสามารถของตัวละคร นอกจากนี้ยังมีระบบสายสัมพันธ์ตัวละครด้วยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาของขวัญไปให้ ตัวละครของเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าอย่างเช่น อ่า เจ้าไคลอสใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีในส่วนการเพิ่ม rank ทำให้ตัวละครเก่ง ถ้าเพื่อนๆเล่นเล่นไม่ผ่านนะหมีแนะนำให้อัพ rank ตรงนี้ก่อน อัพเท่าที่เราหาของได้แค่นี้ก็จะเก่งมาก ต่อไปก็ไปปลุกศักยภาพตอนเลเวลสามสิบนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอัพ skill ต่อสู้นี้จะทำให้เราเล่นผ่านด่านง่ายมาก แต่ต้องไปหาวัตถุดิบของเขาสักนิดนึงด้วยนะครับ ปลดแต่ตัวที่มันเก่งจริงๆ อันนี้หมีแนะนำในช่วงแรก ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราเน้นผ่านด่านไม่เน้นอวยนะ ถ้าเน้นอวยก็ตามใจฉันเลย ต่อไป Ultimate Core นะครับ ไอ้ตรงนี้เราต้องหาตัวละครซ้ำอาจจะยังลำบากสักนิดนึง เพราะว่าแค่จะมีตัวให้เล่นยังลำบากเลยใช่ไหมครับ จะเป็นพวกตัว เอ่อ พวกตัวทีศูนย์มันหายาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นตัวธรรมดาทั่วไปมันจะมีเปิดได้ง่ายอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนเห็นมากบันทึกเกรดคะแนนอาการฝึกอบรมเต็มเวลาเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งพวกนี้จะทำให้เรารู้จากตัวละครครับ เราจะรู้จากเหตุการณ์เนื้อเรื่องของตัวละคร อ๋อ ไอตัวนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาอ่านได้นะครับ อ่าโปรไฟล์ข้อมูล อ่า มีไฟล์เสียงมีบอกด้วยนะว่าใครเป็นคนพากย์เราสามารถกดไปดูได้นะครับ นี่ใครร้อนเห็นมา ซี วี คุณใครใครไซเคนโกนะ คนนี้มีชื่อนะครับ อ่า แล้วก็มีระบบในส่วนเสริมพลังแต่เกมนี้ไม่มีอัพเลเวลนะ แต่จะเป็นในส่วนหาดัมเบลนะครับ แล้วก็มาอัพพลังชีวิตโจมตีแล้วก็ชำนาญ ก็อยู่ที่ตัว ถ้าเกิดสมมติเป็นตัว sup ตัว heal ตายยากก็ควรจะเอาพลังชีพ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนไคลอสก็ควรเอาพลังโจมตี max ไปเลยครับ เพราะป่าแกนี่แบบโอ้โหฟาดทีเดียวนี่ของหมีฟาดบอสทีนี้เป็นแสนเลยนะ ขนาดแบบเพิ่งเริ่มนะ เพราะนั้นอันนี้บอกได้เลยเป็นตัวตีบอสที่ต้นๆแน่นอนนะครับ อ่าแล้วในส่วนการ์ดความทรงจำตรงนี้ได้มีแจก เอ เอส อาร์ ฟรีหนึ่ง หนึ่งอันด้วยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมอัพการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ให้กับตัวละครจะทำให้เราทรงประสิทธิภาพเล่นผ่านด่านง่ายมากประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวเกม Ash Echo จากประสบการณ์ที่หมีเล่นมาทั้งวันเลยใช่ไหมคือหมีจะบอกว่างานภาพสไตล์ญี่ปุ่นหมีชอบอยู่แล้วครับ เพราะนี่ผ่านเลย ระบบการเล่นที่มีเอกลักษณ์โดยเราสามารถใช้สิ่งของหรือพื้นที่มาใช้ประโยชน์ในการเล่นอย่างเช่นแบบลงพื้นที่น้ำอ่าเห็นไหมทำให้ skill แรงขึ้นการใช้พัดลมช่วยในการต่อสู้เป่าให้ศัตรูตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีแบบลูกเล่นเยอะมากมันไม่น่าเบื่อเนาะ เล่นสนุกได้ทั้งแบบเล่นด้วยตัวเองและกด auto นั่นหมายความว่าเกมนี้จริงๆเล่น auto ได้แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องแบบ เอ่อปั้นตัวละครมาดีสักนิดนึง ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ปั้นหกตัวที่หมีบอกเลยตัว ที ศูนย์นะผ่านทุกด่านแน่นอนนะ เกมนี้สามารถเล่นได้ใน cross platform นะครับ สนุกได้ทั้งมือถือและ พี ซี เลย ตอนนี้มีในส่วนการ iOS แล้วก็ Android แล้วก็มีในส่วน พี ซี นะครับ เพื่อนๆสามารถโหลดแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ
疲れましたか？
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตตะกี้มีแนะนำไปรอบหนึ่งแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวที่มีแนะนำมีใครบ้างอ่ะ แน่นอนครับก็คือพี่ไคลอสหนึ่งเลยอ่ะต่อไปตัวที่สองนะครับฟีด้าตัวฮิวโหมีน้องรับประกันปาร์ตี้ไม่ตายแน่นอน ต่อไปตัวที่สามดียันนี่คือหาในเกมได้เลยครับ เปิดง่ายมาก น้องมีแจกเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเริ่มมาหมีก็มีอยู่แล้วอะ ต่อไปในส่วนตัวที่สี่ก็คือตัวหลักของเรานี่เองนะครับ เอามากางโล่ ถ้าเกิดบางทีแบบเออพวก creep มันจะวิ่งเข้าไปตีเสาเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปตัวที่ห้าก็คือเบโกเนียนะครับ แต่พวกตัวตัวพวกนี้เป็นตัว ที ศูนย์ ที หนึ่งนะ เนี่ยพวกเนี้ยที่หมีลองมาทั้งหมดสี่ ห้า ห้าตัว ไม่ตกงานแน่นอนครับ แล้วก็เป็นตัวเอาแบบตัวหาง่ายก็ตีบอสเก่งๆก็จะมีฮอลลัน แต่สู้พี่นี่ไม่ได้นะครับ พี่ไคลอสโหดกว่าเยอะ แล้วก็เป็นในส่วนตัวที่หกพี่แซมนะครับ เป็นปล่อย skill ลมดันโหดีมากผลักมอน ต่อไปน้องโลก็เก่งครับนี่ ทำ damage หมู่ นี่หมียังไม่ได้ปั้นเลยนี่หว่า เออเออไปเดี๋ยวหมีไปลองให้ดูไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการเล่น เอาด่านแบบตึงๆเลยอ่ะเอาด่านสองแปดเลยครับโอ้โหหมีไปว่าจะผ่านนะ ยากมาก อ่ะต่อไปวิธีการจัดทีมนะครับ ก็ลงตัวละครตามที่หมีบอกเลยมาหมีจะมี เพราะนั้นการที่เราจะผ่านเนี่ยเราควรจะมีตัว damage ที่เก่ง แล้วก็มีในส่วนตัว heal ตัว heal ก็น้องฟีด้าเลยครับใส่เวซับก่อน น้องน้องซูเซียนเนี่ยก็คือเป็นตัวละครหลักเราที่สมมุติถ้ากีกี้ฝั่งตรงข้ามมันหลุดมาจะตีเสาก็ค่อยสลับมา แล้วก็เป็นในส่วนบีโกเนียที่มี damage ที่แรงมากนะครับ อีกตัวหนึ่งเหรอ เอานี่มาก็ได้ครับเวต้า เวต้าก็เป็นแทงนะครับ เออหมีอยากลองไอ้นั่นอ่ะ ก็เดี๋ยวหมีเอาตัวนี้ออกแล้วกัน อยากลองว่า skill หมูแรงขนาดไหนตัวนี้พอดีเพิ่งได้มานะครับ อยากลองอยากลองมา เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับ ด่านนี้ยากนะ คือมีเห็น closed beta ส่วนใหญ่ผู้เล่นติดกันตรงนี้เยอะ ด่านมันตรงด่านนี้มันยากมันลุมแบบโอ้โห เอ เออเนี่ยแหละครับ ถูกแล้ว เออ หลายเกม หลายเกมจัด อ่า เวลาลงต่อสู้มันก็จะมีเห็นไหมครับ ให้เราเลือก ถ้าเพื่อนๆดูไอ้ที่มันเป็นรูปกากบาทสีแดง อันนี้คือลงครับ อันนี้คือสี่ตัวที่ลง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกไม่ชอบก็สามารถกดสลับได้ครับ วิธีการกดสลับก็แป๊บนึงนะครับ อ่า ให้กดคำว่า X ตัวละครที่เพื่อนๆไม่ลงครับ อ่ะอย่างเช่นหมีอาจจะสลับน้องโล เอานี่มา เพราะว่านี่นี่กดทีนึงครับ นี่ทีนึง แป๊บนึงนะ กดไม่โดน อ๋อ มันกดโดนแล้วครับ นี่ เสร็จแล้วก็ให้เรากดสลับเลยครับ น้องก็จะสลับลงมา นี่หมีก็จะเอาน้องนี่มาน้องปืน
いつでもご加盟ください。
เพราะว่าด่านนี้น้องปืนสำคัญที่สุดแล้วครับ หูมันมาเยอะมากนะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ คือง่ายเกมนี้หลักๆคือเราต้องมี sup ครับ แล้วก็มี tank หนึ่ง damage แรงๆสักสองแค่นั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวหมียิงให้ดูนะ โจมตีกลุ่มครับ
全隊員、所定の位置に着きました。
นี่ ไปเลยครับ โจมตีกลุ่ม
雨と化し、
หุยยับ บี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 เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วพอน้องยิงเสร็จน้องจะยิงเบิ้ลต่อครับเห็นนะ
弾へ後を止め。いつでもご加盟ください。
แต่นี่มียังไม่ใช้ เดี๋ยวมีเก็บกระสุนไว้ มัน มัน มันไม่เยอะมาก โอ้ย พวกนี้ต้องยิงครับไอไอ
全隊員、
ไอพวกเนี้ย
所定の位置に着きました。
ไอพวกนี้มันต้องเป็นตัวมือปืนยิงนะ
気ではありませんよ。
ไอพวกกระดาษพวกเนี้ย เห็นไหมยิงทีหมื่นห้าแถมเบิ้ลสองที โอ้โห ไม่ตายก็แย่ นี่ครับ เจอทางไปตายสับพอเจ็ดพันหมื่นเอ้ย สับนี่เข้าไปหายครับบอกเลย นี่ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวมียิงให้ดูครับว่ามันโกง
いいよ、私はどちらでも。
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้เข้ามาก่อนดีกว่า มันจะปล่อยลมดันมี damage แรงมาก อันนี้นี่มี คือถ้าเกิดสมมติเลือดเรายังไม่ค่อยลดยังไม่ต้องไปใช้ heal นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีจำกัดการใช้เห็นว่า ฟื้นฟูจะใช้ได้แค่สี่ buff ก็ใช้ได้แค่สี่ อ้าวเวน คอมมันกดไปให้หมีแล้วไม่เป็นไรครับใช้ buff ก็แรงดี อ้าวตอนนี้บอสมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะใช้ skill ลมไล่แล้ว
私なの？
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละทำไมมันกลับมาอย่างนี้วะ แป๊บนึงนะครับ
風よ、
โอ้ย
集まれ。
หมีกดผิดมันมันมันไปใช้อะไรวะผมบอกไปใช้สายฟ้าแทน เออไม่เป็นไรครับ
いつでもご加盟ください。
ถ้ายังมาไม่เยอะยังไม่ต้องใช้ครับ เก็บ skill ไว้ให้มันคุ้มๆค่อยใช้ครับจะดีกว่า
流星雨と化し、弾へ後を止め。
เดี๋ยว เออเพื่อนๆอย่าลืมกดซ้ายบนเอา auto ออกด้วยนะ บางทีมันมั่วนะครับ
ないの？
เดี๋ยวมันจะทำให้ skill เราหมดเร็ว อ่า ตอนนี้มันมาเยอะแล้วครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวหมีก็จะใช้ลมกวาดเลยครับ
本気出そうか。
เห็นนะเพื่อนๆดูเห็นไหมลมตรงนี้ดีมากเพราะว่ามันจะกวาดแล้วก็ทำ อุ๊ยหมีลืมดูโคตรเยอะ
全隊員、所定の位置に着きました。
มาแล้วครับตอนนี้เราต้องยิงแล้วนะ มันเยอะมากพอจะตายแล้วครับเนี่ย
まだ負けた気ではありませんよ。
ปุ๊บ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 เสร็จแล้วฮิวครับ
私の出番ですか？
รีบฟื้นฟูเลือดด่วนเลยครับ ไม่งั้นตายแน่นอนนะครับ
リズムを変えれば違う景色。いつでも。
นี่เนื่องจากว่าน้องฆ่าได้เห็นไหมครับ จะได้ combo เราสามารถยิงต่อได้เลยครับ ไป อุ้ยนี่ท่าไม่ตายท่าไม่ตายสุดยอด ไปครับ
この柳。
หนึ่งนัด เจ็ดเต็ม รืบหมื่นสี่ครับ ทะลุเข้าไปโดนอีก อ้าว เราได้ combo อีกทีนึงครับ
全隊員、所定の位置に着きました。
ยิงตรงนู้นดีกว่าเยอะกว่านะครับ
流星雨と化し。
เฮ้ยเหลือขีดเดียวแล้วอะเอื้ออ้าวตายเลยครับ ไม่เป็นไรครับถ้าตายเราก็เอาตัวนี้มา
What?
เห็นป่ะเราสามารถกดสลับได้นะครับถ้าเกิดสมมติปาร์ตี้มีคนตาย โอ้ยนี่มีต้องฮิวหน่อยละ
ここはもっとも
พอดีภาคด้วยนะบางทีก็ไม่ได้ดูตัวมัน มันเหตุมันเกิดขึ้นเร็วมากครับนี่มีโหมดพ่นไฟหน่อยดูดิแรงไหมอยากรู้ เอาบอสเลยครับ อยากรู้ว่ายิงบอสแรงไหม เอ๋ โอเคครับตรงนี้ก็โดนมา นี่บอสมาแล้วครับเสร็จแล้วทำไงครับ นี่ครับสับหมื่นหนึ่งย้าย เสียบโล่แตกเลยครับแป๊บเดียวอ่าเสร็จแล้วเนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมติมันเข้าใกล้เราทำไงครับเราก็เอาลมไล่มันไปครับ
集まれ。
พยายามเช็คเลื่อนเพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติจะมีใครตายจริงๆก็ค่อยสลับ อ่าอันนี้โดนเต็มๆครับบอกเลยท่าไม้ตายสุดยอดของไคลอสแต่จริงน่าจะเก็บเอาไว้มันมันเหมาะกับการใช้โดนหมู่มากกว่าแรงครับ
めんどくさいな。
อันนี้หนึ่งหมีจะเก็บฮิวไว้นะเราก็ตีไป โอ้ไคลอสเหลืออีกกี่ทีวะเนี่ย
ご用ですか。
ได้แล้วครับบอสตายแล้วอ่ะมาอีกตัวหุยาเพลงดาบกัสซี่นี่ครับเห็นไหมฟาดทีโล่แตกเลยครับไง ฟาดทีโล่แตกเลยครับเลยเหมาะกับการที่ว่าทำให้เราผ่านด่านง่ายนะครับ เฮ้ยจริงๆน้องโลเก่งนะมันมันเผาไฟเลือดลดรัวมากครับเนี่ยเดี๋ยวมีสังเกตนะเวลาเผาเสร็จแล้วมอนมันจะเลือดลดรัวๆด้วยอันนี้หมีไม่ใช้นะเพราะว่ามันมันตีผ่านอยู่แล้วก็เลยไม่ยากครับ
まだ終わらない。
แต่ว่าเราจะมาช้าอย่างนี้มากก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีเวลาอยู่เจ็ดนาทีห้าสิบสองตรงซ้ายบนนะครับ ด่านนี้มีสอง wave ด่านนี้มีสอง wave นะครับ ด่านนี้ก็คือเป็นด่านที่เริ่มยากแล้วครับถ้าเกิดผู้เล่นไม่เข้าใจระบบเทคนิคขึ้นมาอะไรพวกนี้จะเล่นยากเลยนะครับ อ่าหมีก็เอาทีมเลยอ้าวมาอย่างนี้ก็พ่นไฟครับ มาเลยนี่เดี๋ยวน้องโลพ่นไฟครับ โอ้ยโอ้ยใครลอสเลือดหายไปครึ่งฮิวก่อนครับฮิวก่อน น้องซับแล้วไม่ได้แล้วมาตัวเดียวใช่ไหมเอาไปเลยเพลงดาบมันจะอยู่สายดำจ้าจ้าพูพูนี่ครับเห็นไหมฟาดทีเกาะแตกครับพอมันเกาะแตกมันก็ง่ายนะ damage ก็จะเข้านี่ยังไม่ใช่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวหมีจำไม่ผิดนะเดี๋ยวพวกมันจะมาเยอะมาก ใครรอดกูจะรอดไหมเนี่ยฮิวไปก่อนครับ โอ้พ่นไฟครับพ่นไฟ พืดโอ้ยพ่นไฟแรงเลยเนี่ย อ้าวพวกมันมาแล้วครับทำไงครับเนี่ยครับเนี่ยมาเยอะเลยครับ
私はどちらでも。
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหมีต้องเอ้ยทำไมมันไปตรงนู้นนะ อันนี้ดูให้ดีๆนะครับ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไปมั่วนะ เออหุยหุยหุยคุ้มคุ้มอย่างนี้คุ้มครับโดนเยอะดี นี่เอางี้เลยครับ วิชาลมพายุคางเงะนี่ครับมันก็จะโดนหมดเลยโอ้โหตอนนี้เราโดนโจมตีหนักมากครับต้องบัฟแล้วครับตอนนี้ใช้ไปก่อนครับ ดูมีบอสไหมครับ ไม่มีบอสนะ ไม่มีบอส ไม่มีบอสเก็บก่อน ต้องโจมตีกลุ่มแล้วครับ ตอนนี้มันมาเยอะมาก โอ้โห โดนป่าวะเนี่ย ไม่โดน อ่า ตรงนู้นเลยครับ ไป อ๋อ ท่าของไอ้นี่ครับ น้อง น้องโลนะ อ๋อ จะยิงเป็นพายุไฟ เอ้ย ก็แรงอยู่แล้วเนี่ยโอ้สองหมื่น สองหมื่น แรงอยู่นะครับ ถือว่าแรงอยู่
ここはもっと
โอ้ ตอนนี้ต้องเอาน้องแจก buff แล้วครับ เพราะว่าเลือดเราลดรัวมาก เพื่อนๆสังเกต คือตอนนี้มันโดนลุมจากทุกทิศทางเลยนะครับ เอ่อ นี่ครับ สับเลยพวกนี้แหละ ตัวบวน นี่นะ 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 แพงดับ นี่ ดอกละหมื่นไป เออ เราแตกแน่นอนนะครับ อย่างงี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนะ หมีว่า ยิงไม่ทันครับ อ่า ทำไงต่อครับ พัดครับ พัดไป ทำเหมือนเดิมครับ นี่ พัดจากด้านนี้แล้วกัน นี่ โดนทุกศอกครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มมาก เป่ามันไป ฟูบ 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 แรงครับ บอกเลย จังหวะนี้
雨よ。
แล้วก็ปล่อยสายฟ้าอีกรอบหนึ่งครับ เออ เอาดิ ต้อง ต้องบัฟครับ ต้องบัฟ
ライズアップ。
เอื้อ ใครล้อแตกครับ เอื้อ แตกสองเลย โอ้โห ตอนนี้แย่แล้วนะครับ ปาร์ตี้เรา แต่เรายังมีตัวเก่งของเราอยู่ครับ ตอนนี้ นี่ ปล่อย damage แรงที่สุดของเราครับ ไม่โดนว่ะ เออ โดน โดน ถ้าไม่ตายสุดยอดครับ เออคือ อันนี้จะยิงไปน้ำแข็งหมู่นะครับ แรงมากครับ ดอกละห้าอุ้ย แต่ว่าตัวฮิวเราตายเหรอ ซวยแล้วครับ อันนี้อาจจะไม่ผ่านนะเนี่ย เออ แย่แล้ว
できた。めんどくさい。
เห็นไหมบอกแล้ว แค่ด่านตอนนี้ก็ตึงแล้วนะครับ โอ้โห ถ้าไม่ตายแรงมาก หายหมดเลยนะ ยกกลุ่มเลยนะครับ ถือว่าแรงมากนะเนี่ย น้อง
ディレクター
นี่แล้วดูดูท่าหมูครับ ท่าหมูก็แรง ยิงหมีน่าจะลงแต่แรกแล้วนะ
んだ。
ตูม หมื่นหนึ่งครับ หมื่นหมูด้วยนะครับ พ่นไฟครับ เอ้ย เดี๋ยวมันมีบาเรียด้วยนี่ว่า เออ มา มาช่วยหน่อย บาเรียช่วยกันหน่อยนะครับ ไม่มีท่าแล้วหมดแล้วนะ เวลาใช้ท่าก็ดูดีๆด้วยครับ เพื่อนๆ มัน มันมีจำกัดนะ สี่ สี่ครั้งต่อห้าครั้ง ตอนนี้เราเหลือสองตัวแล้วครับ เออ มันตายก่อนครับ ตอนนี้ เออ นินจา โอคาเงะ เอาไป ท่าไม่ตายสุดยอด
してくれるんだい？
ไม่โดนนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ อ้าว ไม่มีใครตีได้ สวยแล้ว
まだ終わらないの？
ตีได้ไหมเออ ตีได้ สายฟ้าช็อตมา โอเคครับ ผ่านไป อ่ะ อันนี้คือหมีรีวิวแบบด่านยากให้ดูนะ เห็นป่ะว่าเราจำเป็นแบบว่าต้องจัดทีมให้ดี อย่างเช่นแบบมีแท้งสักคนนึงอย่างเงี้ย มี damage แรงสักสองคน แล้วก็มี เออใครรอดไปตีบอสด้วยจะดีครับ ตีเกาะอะไรแบบเนี้ยนะ เออ แล้วก็เป็นในส่วนตัวฮิวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวทีมตัวละครที่ควรมีนะครับ อันนี้ลองจัดตามหมีได้เลยเล่นผ่านยาวๆแบบสบายเลยครับ หก เอ่อ เจ็ดตัวที่หมีแนะนำนะ เพื่อนๆลองไปเล่นดูครับ รับประกันผ่านด่านทุกด่านแน่นอนแบบสบาย แต่อาจจะแบบ เอ่อ อาจจะต้องแบบมองการใช้ skill เอ โอ อี ให้มันคุ้มๆสักนิดนึงด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวความรู้สึกหลังเล่น As Echo หน่อยนะ ความรู้สึกที่หมีรู้สึกว่าที่หมีเล่นตอนนี้นะครับ เอ่อ มันเป็นเกมที่แบบว่ามีเอกลักษณ์ภาพ ซี จี ที่สวยงามมากครับ แล้วก็มีในส่วนแบบเวลาเราเล่นเราต้องใช้เอ่อการวางแผนสักนิดนึงคนชอบวางแผนหมีว่าน่าจะชอบนะครับ เป็นเกมที่คนชื่นชอบมากครับในแนว เอส อาร์ พี จี นะ คือเอาง่ายๆคนชอบแนว เอส อาร์ พี จี ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ต้องมาลองนะ ต้องมาเล่นก่อน แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเล่น Open Beta เกมมีบริการที่จะเปิดเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไปกด Pre-order ดาวน์โหลดเกมล่วงหน้ารอไว้เลยได้นะครับ ทั้งใน Google Play แล้วก็ใน App Store นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดจากลิงก์ที่หมีทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ รายละเอียดใต้เอ่อที่หมีลงไว้นะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่าก็ขอให้คนเล่นเกม Ash Echo อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวเดี๋ยวหมีก็คงมาทำไกด์ตอน closed beta และ Open มาให้มาให้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะหาทีมแบบสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้ทุกคนแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าหมีก็เล่นได้ทุกเกมอยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะครับ เล่นเอ่อคนที่ทดลองมานี่เล่น Ash Echo มีความรู้สึกไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะโอ้ยโอ้โหภาพสวยดีครับพี่หมีโอ้ด่านแรกๆมันยังไม่ตึงเลยนะด่านแรกนี่แบบผ่านง่ายมากพอตั้งแต่สองแปดก็โอ้โหเริ่มตึงแล้วครับ เริ่มแบบต้องคิดแล้วเริ่มต้องวางแผนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ